ดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อครูสมัชยามโหฬารหรือเรียกกันว่าครูออมนะคะ วันนี้ครูออมจะมาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนเรื่องการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดกันเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะเป็นเกี่ยวกับ ร้อยกองเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ คัดลายมือสื่อภาษาสื่อความคิด ควรพินิจบรรจงคัดตามสัดส่วน อักษรไทยเขียนให้งามตามกระบวน ความถูกต้องถี่ถ้วนตามหลักการ นักเรียนอ่านพร้อมๆคุณครูอีกครั้งนะคะ คัดลายมือสื่อภาษาสื่อความคิด ควรพินิจบรรจงคัดตามสัดส่วน อักษรไทยเขียนให้งามตามกระบวน ความถูกต้องถี่ถ้วนตามหลักการ เป็นบทประพันธ์โดยครูชลพันธ์คงกำเนิดค่ะ ต่อมานะคะ เรามาสังเกตรูปแบบลายมือต่อไปนี้กันนะคะ ไข่ ไข่เป็นอาหารของคนมาเป็นเวลานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา ไข่เต่า หรือไข่จากสัตว์เล็ก เช่น ไข่ปลา ไข่ปู ไข่กุ้ง หรือแม้แต่ไข่มดแดง จะเห็นได้ว่า ลายมือที่ เราคุณครูได้อ่านไปนี้นะคะ เป็นลายมือที่อ่านเป็นไงบ้างคะนักเรียน อ่านง่ายนั่นเองนะคะ คุณครูอยากถามนักเรียนว่านักเรียนอยากมีลายมือแบบนี้หรือไม่เพราะอะไรคะ ไหนๆช่วยกันตอบหน่อยสิคะว่านักเรียนอยากมีลายมือแบบนี้ไหม แสดงว่าทุกคนก็คงอยากมีลายมือแบบนี้เช่นกัน เพราะว่าเป็นลายมือที่อ่านง่ายและก็สบายตามากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกหลักการคัดลายมือได้ สอง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้ สาม มีมารยาทในการเขียน การคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบกระทรวงศึกษาธิการ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง เป็นการ เขียนตัวอักษรไทย แยกทั้งหมดสี่ สี่ข้อย่อยด้วยกันนะคะ หนึ่ง พยัญชนะ สอง สระ สาม วรรณยุกต์ สี่ เลขไทย ข้อที่สองใหญ่ค่ะ ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทย หนึ่ง การเขียนสะกดคำ สอง ตำแหน่งของสระ สาม การใส่วรรณยุกต์ ข้อที่สามใหญ่ค่ะ เว้นช่องไฟ วรรคตอน ตัวอักษรเสมอกัน แยกเป็นสองข้อย่อยด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวอักษรเป็นระเบียบ ข้อที่สอง อ่านง่ายสบายตา ต่อไปข้อที่สี่ใหญ่ค่ะ ความสวยงามของลายมือที่เขียน หนึ่ง ผลงานมีคุณค่าน่าชื่นชม สอง สื่อภาษาสื่อความคิดค่ะ